สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับมื้อนี้มาพ้อกับผมในช่องเติมตัง Channel ครับมื้อนี้ นะครับผมสิพามากิน เห็นอยู่แล้วนะครับคืออย่างสิ้นดาดพี่น้อง หรือว่าหมูกระทะนั่นเองครับ ไฟก็แห้งครับไฟก็แห้งแห้ง มามาพี่น้องยามมื้อแลง หาข้าวมากินนำกันครับ โอ้ย นั่งกินอยู่หน้าบ้านพี่น้อง บรรยากาศหนาวๆ บรรยากาศหนาวๆจักหน่อยครับนั่งกินเนื้อย่าง นั่งที่แรกก็นั่งว่าสิให้ผู้สนับสนุนหลัก มากินนำแต่ก็อายครับ ก็เลย ซิมผู้เดียวก่อนมานะ ก็เลย มาลองกินผู้เดียวกันครับ ลองกินผู้เดียวก่อน เนื้อย่างกินผู้เดียวมันบ่แซ่บหรอกเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็คุ้มมากินนำอยู่แต่ก็บ่มานะครับ เส้นนะเป็นเส้นมาม่านะครับพี่น้องเป็นเป็นเส้นมาม่านะครับ น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มรสเด็ดซื้อมานะครับไม่ได้ตำเอง นะครับผม อุ้ยไฟก็แห้งพี่น้อง ไฟก็แห้งแห้งครับ อาจจะมีเสียงรบกวนจักหน่อยนะครับเพราะว่า ห้องพักผมติดกับ ถนนหลวงนะครับอาจจะมี เสียงรถแล่นตลอดคืนนะครับตลอดคืนตลอดวันนะครับ ไฟกระดับแล้ว นะครับ นะ ชิมน้ำก่อน อ่า รสชาติดีครับน้ำ มาพี่น้องมาหาข้าวหาปลามากินนำกันครับ พี่น้องคนใดนะครับพี่น้องคนใด พี่น้องท่านใดนะครับยังบ่ทันได้ไปกด ติดตามในเพจแล้วก็ช่องในช่อง YouTube เติมตัง Channel นะครับฝากกด ไลค์กดติดตามได้ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเติมตังมาเฮ็ด คลิปกินดีๆแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม อันใดที่ บ่สมควรเติมตังก็ต้องขออภัย ไว้ณที่นี้นะครับ พี่น้องซอยคอมเมนต์เข้ามาในเด้อเติมตังสิได้ปรับปรุงแก้ไขในการทำช่องนะครับ ไฟก็เที่ยวติดๆดับๆอยู่พี่น้องเอ้ยไฟก็จักจั่งใด เอา ย่างก่อน เนาะ อ่ะชิ้นนี้น่าสิได้แล้วนะครับ นี่น่าสิได้แล้ว นะครับเห็นบ่ครับ ลองชิมเบิ่ง คุยกันไปนะครับ อืม โอเคเลยนะครับ รสชาติดีเลย อืม อืม เนื้อย่างนี่ซื้อมานะครับบ่ได้เฮ็ดเอง บ่ได้เนื้อหมักเองแต่ว่าก็ แซ่บ คือเมื่อวานนี่เติมตังไปงานทุ่งศรีเมืองนะครับ ไปงานทุ่งศรีเมืองแล้วก็ขากลับก็ไปแวะซื้อเนื้อย่างมานะครับเพราะว่า ไปก็ไปย่างซื้อครับงานทุ่งศรีเมืองอุดรบ่ได้ บ่ได้ไปกินพี่น้อง อืม อืม มาน้ำชาขึ้นเตียงแล้ว พระเจ้าเอาม้ามาทับน้ำพี่น้อง พระเจ้าเอาม้ามาทับน้ำ เอามาไว้บ้านเติมตังบ่ถึงห้านาที ลูกเติมตังทับ แล้วส่งคลิปไปให้เบิ่งพระเจ้าเบิ่งพร้อมนะครับ อืม มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าว กินข้าวแลงนำกันนะครับ ฮ้อนๆครับฮ้อนๆ ลองบ่จิ้มเบิ่งซิมเบิ่งเนี่ยว่ามันสิแซ่บบ่ อืม บ่จิ้มก็แซ่บพี่น้อง หมูยอครับหมูยอก็มี แต่ว่าจิ้มเนี่ยมันยังแซ่บเนาะ อืม ว่าอยู่ลืมหยัง ลืมใส่ไข่ครับ ลืมใส่ไข่ ใส่ผักเปียกมันไปน้ำแบบนี้เอา เอา ผู้สนับสนุนหลักเขาบ่มานำอีหลี อยากอายกล้องพี่น้อง อายกล้อง จะเป็น เป็นตากงงคือกันว่า อยากเป็นแม่ค้าออนไลน์ แต่ <laughs> บ่กล้าออกกล้องนะครับ อืม มีไอเทม มีไอเทมเสริมครับ น้ำเจียวฮ้อน ฮ้อนลงไปครับ ฮ้อนลงไป มามาพี่น้องมาหาข้าวหาปลามากินนำกันเด้อ ผู้ใดก็ได้ อย่าเติมตังกินอ่างเด้อเติมกินอ่างคนมันบาปเนี่ย อืมย่างครับ เอามาดูให้หน่อยกี่นาทีแล้ว
แปดนาที
ฮะ
แปดนาที
เออพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยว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 เพิ่งปิดแล้วกัน เอาละครับคุณพี่น้องโอเคสำหรับมื้อนี้ก็ ขอลาไปก่อนส่ำนี้นะครับคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เดี๋ยวเบิ่งว่าคลิปหน้าเติมตังสิพาไปกินอิหยังอย่าลืม กดไลค์กดติดตาม ในเพจนะครับเพจ Facebook เติมตัง Channel นะครับในช่อง YouTube เติมตัง Channel เช่นกันนะครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ